เป็นโรคที่เป็ดนี่สิเป็นพวกตาบวม หัวบวมจั่งซี้นะ ระยะเวลาเขาอยู่ประมาณ2 ปี
2 ปี
2 ปีสิเริ่มไข่ลดลงแล้วค่ะสิเริ่มบ่ค่อยไข่ถึงตอนนั้นเราก็ขายเป็นตัวขายออกเป็นตัว
ครับผม อ๋อ ครับผม
ตัวละ
อ๋อ ครับผมเหตุผลเหนือชีวิตครับ โอ้ มื้อนี้พามาเล่นทางอำเภอโคกโพธิ์ชัยครับพี่น้อง จริงๆมาเรื่องการเรื่องงานนะครับพาเพิ่นมาเบิ่งฟาร์มปูนานะครับผมแต่ว่าปูนานี่ เอาลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูแล้วล่ะ 2-3 คลิปแล้ว แต่ว่ามาพ้ออีกอาชีพหนึ่งน่าสนใจเลยครับ จริงๆแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นการเลี้ยงเป็ดแบบเป็นกิจลักษณะแบบเป็นฟาร์มใหญ่ขนาดนี้เด้พี่น้องเฮาเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นสวัสดีครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับ ผมอยู่กับคุณพ่อหยังครับ
พ่อวิเชียรครับ
พ่อวิเชียรเนาะ อันนี้ เฮาเฮ็ดเป็นแบบอันนี้เป็ดนี่เป็นเป็ดประเภทเป็ดไข่หรือว่าเป็ดเนื้อครับพ่อ
เป็ดไข่เป็ดไข่
เป็ดไข่เนาะ
ไข่
เป็ดไข่เป็ดเก็บไข่เนาะ มีหลายบ่พ่อ
2,500
2,500 ตัว โอ้ <laughs> ขนาดนั้น
ครับ
ปาดแล้วมือหนึ่งมันไข่จักหน่วยพ่อ
ประมาณ70แผง
70 แผงแผงละประมาณ24 หน่วย
แผง30
30 3 7 21ประมาณ200กว่าเนาะ
ครับ
ประมาณ200กว่าฟองต่อมื้อ
บ่พันได้ล่ะ
2,000 2,000 โอ้ถือกโตละไข่เลย ถือกตัวหนึ่งต่อไข่ตัวหนึ่ง มานี่เป็ดไข่นี่ต้องเป็นตัวเมียตัวผู้นี่เกี่ยวกันว่าต้องตัวเมียเด้เนาะ
ตัวเมียตัวเมียอย่างเดียวตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมีย พ่อขออนุญาต ให้พ่อพาชมฟาร์มในจักหน่อยได้ป่ะครับ ครับผมเนาะเอาขออนุญาตเลยตอนนี้เห็นแต่ว่าตอนนี้เห็นเป็ดก็บักโอ้พุ่นน่ะพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมันเตือนผมเด้เมื่อกี้เนี่ยพุ่นล่ะ เดี๋ยวขอไปเบิ่งแบบเต็มๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปน้ำพ่อวิเชียรเพิ่นนะครับผม หาอยู่หันเด้ออาจารย์ เข้าไปน้ำพ่อเราครับพี่น้องนี่ผมเข้ามาในฟาร์มแล้วเด้อเฮามีซื้อฟาร์มบ่พ่อ
บ่
บ่มีเนาะ
บ่มี
ก็คือเป็นของพ่อวิเชียรเลยนะครับผม อันนี้คือเป็ดที่อยู่ในฟาร์มเฮาทั้งหมดแล้วก็ มีกระจัดกระจายอยู่ทางพุ่น
ครับมันจะมีสะพานยางข้ามออกไป
อ๋อนั่นมีสะพานนั่นเนาะครับ
ยางออกไปเล่นห้องไม้
โอ้มีฮอดสะพานข้ามไปเล่นห่มไม้แล้วก็ทางล่างนี่ก็เป็นคลองน้ำเนาะครับว่า
ครับ ข้างล่างเป็นคลองน้ำอันนี้เป็นร่างน้ำ
โอ้ย
ร่างน้ำ
เราเฮาสามารถแยกได้บ่พ่อว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวเมียนี่
บ่มี
บ่มีเนาะ
มีตัวเมียอย่างเดียว
ตัวเมียอย่างเดียว
ตัวเมียอย่างเดียว
ยามมื้อเช้าเนาะพ่อ
ไข่เขาที่ไข่ไปไข่ข้างในน้ำยาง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 รถ
อ๋อครับผม
ไข่น้ำยาง
อ๋อไข่น้ำยางรถ
อย่าแมนเขาไปไข่กองกัน
อ๋อเนี่ยยางรถนั่นน่ะ
แมน
จะไปไข่ไว้หั่นกองกันไว้เอาขออนุญาตนะครับพ่อ
ไข่ไว้ในหันน้ำมุมเสามุมหยัง
แต่ว่าธรรมดาเด้อพี่น้องเลี้ยงเป็ดก็มีกินธรรมดาเด้อครับ ครับผมอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตยังบ่ทันรู้ชื่ออาจารย์เราเลย นี่ครับจริงๆตอนแรก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อ
ชื่อ อีกค่ะครูอีก
ครูอิกนะครับผมครูอิก เฮาเปิดหน้าคุยกันได้บ่คือแต่วันโควิดเด้อพี่น้องอยากให้เห็นหน้านางเอกว่ามันหยังดอก
โอ้
เอาเชิญครูอิกด้วยเชิญครูอิกด้วยครับครูอิกเข้าไปได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ได้นางเอกเลยเด้อพี่น้องผม <laughs> มีนางเอกด้วย ครูอิกนี่เป็นลูกสาวคุณพ่อหรือเปล่าครับหรือยังไง
ค่ะ
หลาน
อ๋อหลานเนาะ
เป็นหลานค่ะอันนี้เป็นลุงค่ะ
ครับผม นี่เนาะพ่อเนาะมันจะไข่ไว้น้ำจังสี่เนาะ
ใช่ไม่นี่แหละค่ะนั่น
ครับผม
ไข่ไม่เก็บ
เก็บเพิ่นเก็บมัน
มันเก็บไปแล้ว
เพิ่นเก็บตอนเช้าค่ะเก็บทุกเช้า
ครับผม
ยามมื้อเช้าแต่เช้าประมาณตี 5นี่เพิ่นจะมาเก็บแล้วค่ะ
โอ้ ตี 5เลยเนาะครับ
ค่ะเพิ่นก็สิมาไข่นำห่วงยางข้างในค่ะเดี๋ยวย่างเข้ามาเบิ่งข้างใน
ครับผม เฮาเฮ็ดแต่โดนยังครับคุณครูครับ
โอ้เลี้ยงมาได้ 4-5 ปีแล้วค่ะแต่เลี้ยงเป็ด้นี่
โอ แต่ว่าส่วนหลายที่เบิ่งเป็นคุณลุงเนาะคุณพ่อ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เบิ่ง ส่วนคุณครูเขาจะไปดูปูนานะครับ
ไข่เนี่ยว่าที่มันขึ้นเขามาไข่อยู่
นี่ค่ะ
อ๋อนี่คือโรงเรือนสำหรับเพิ่นไข่เลยเนาะ
เขาสิมาไข่นำห่วงยางตรงนี้
แม่ไฟมันขึ้นอยู่ที่ไฟไว้
แม่นค่ะ
ครับ
ติดไฟไว้
อ๋อครับผม
หม้องนี้สิบ่ถูกน้ำยามไข่ก็สิไข่สะอาดไข่บ่เปื้อนนะค่ะ
ครับผม โอ้บ่ได้ไปไข่อยู่ทางพุ่นเด้ครับน้องเฮานี่
บ่ครับมันขึ้นที่เขามานี่เบิดปล่อยเขามาเอง
ครับผม ครับผมเขาจะเข้ามาแล้วเขาจะมาไข่ไข่แล้วเขาก็จะออกไปเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเขาที่ไข่แบบน้ำเห็นว่าน้ำยางครับเนี่ยเห็นว่าเขาที่ไข่จังเดียวไข่กองไว้มันเก้าลูก10 ลูกแต่ละหม่อง
อ๋อนี่เห็นแล้วครับพี่น้องเฮานี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ ตั้งแต่ก็อยู่น้ำยางเนาะครับพ่อ
แม่น้ำยาง
นี่พี่น้องเฮาเห็นบ่นี่ อุ้ยสุดยอดเลย ที่สำคัญ เป็ด 2,000 กว่าตัวเนี่ยเฮาตีเฉลี่ยเลยเนาะถือตัวละไข่เนาะพ่อต่อมื้อเนาะ
แม่ ส่วนข้างนอกเขาจะมีสะพานออกไปทั้งสองรอบ
ครับผม
สะพานออกไปย่างข้างนอกไปเล่นข้างนอก
โอ้
เขาจะไปเล่นข้างนอกย่างไปทางสะพานน่ะ ออกไปเล่นข้างนอกน้ำห่มไม้ห่มหยัง
ครับผมมี อันนี้ฟาร์มเฮานี่เป็นระบบแบบ เป็นระบบนิเวศแบบใช้ได้เลยนะครับน้องเฮาถือว่า เป็นฟาร์มแบบ เขาเอิ้นว่าหยังก็คุณครูครับ ถือว่าถูกสุขลักษณะเนาะ
ค่ะ
คือเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบมาเขมาขาเด้พี่น้องจริงจังเลยเด้
เลี้ยง
<laughs> บัดนี้อาหารมันส่วนหลายเฮาให้หยังครับ
อาหาร
หัวอาหาร
อาหารกระสอบเลยค่ะหัวอาหาร
อาหารกระสอบ
เป็นของเป็ดโดยเฉพาะเนาะพ่อเนาะกระสอบหนึ่งตกประมาณเท่าใดพ่อ
กระสอบ
ประมาณ440ตอนนี้ราคาถูก
440นี่กระสอบหนึ่งดนปานใดครับพ่อ
อยู่นี่ให้อยู่13กระสอบ
13กระสอบต่อมื้อ
ต่อมือ ต่อมือเสีย2,500
4 40เป็น40 4 32 5,000กว่าพุ่นเด้พ่อเนี่ย
แม่น
ต่อมื้อน่ะ
ต่อมือ
แต่มันก็ได้ไข่
<laughs> แต่ว่าไข่
ก็ได้ทุกมื้อได้กำไรส่วนต่างอยู่แล้วค่ะ
ทุกวันเนาะเอาผมขออนุญาตถามไข่อิหยังก็เอิ้นหยังก็พอเมื่อกี้แผงติ
แพง
ไข่
ไข่แผงหนึ่ง30ลูกนี่เท่าใดครับ
ตอนนี้ตกก็105 บาท
105 บาทเออเฮาก็ได้เกือบ2,000แผงนะพี่น้องเฮา
2,000ไข่
2,000หน่วย
ประมาณ70แผง
70แผง2 74ก็เป็นหมื่นครับพี่น้อง หมื่นกว่า ก็คือลบค่าอาหารออกแล้วก็เหลือประมาณ5-6,000ต่อมื้อแม่นบ่ครับคุณครู
พันประมาณ8,000 ค่ะ
ประมาณ 8,000เนาะโอ
8,000ก็หักหัวอาหารออกไปแล้วก็เหลือประมาณ3,000
้ ครับผม ต่อมื้อ
ค่ะ
โอ้สุดยอดนะครับผม ไอ้อุปสรรคในการเลี้ยงนี่มีหยังแหน่ครับคุณครูครับ
ปัญหาก็สิเป็นยามมีโรคของเป็ด
อ๋อโรคเป็ด
แต่ว่าของเราก็สิบ่ค่อยมีปัญหาเท่าใดเพราะว่าเราเลี้ยงในระบบของเราเองบ่ได้ไป
ครับผม ครับผม
นำทุ่งนำผาอิหยังหลาย
ส่วนหลายเราอยู่กับฟาร์มเรานี่เราจะมีการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็นั่น
แม่นค่ะ
โรคของเป็ดนี่มันโรคอิหยังครับคุณครูครับ
มันเป็นโรคที่เป็ดนี่สิเป็นพวกตาบวมหัวบวมจั่งซี้นะค่ะเป็นธรรมชาติแล้วก็
อื ม คล้ายๆคนละอันกับไก่แม่นบ่ครับ หรืออันเดียวกันผมบ่รู้
น่าสิคนละอันค่ะบ่เคยเลี้ยงไก่
ผมก็บ่น่าจะคนละอันเนาะ เพราะว่าไก่นี่มันจะเป็นอิหยังอะมันจะเป็นมีหมัดอยู่นำตาจั่งซี้
ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็สิบ่ค่อยเห็นเพราะว่าเราฉีดวัคซีนตั้งแต่เอามาลงอยู่แล้วค่ะ
ก็ อ๋อครับผมครับผม
มีการฉีดวัคซีนให้เป็ด
ครับผม แล้วบัดนี้สมมุติว่าเป็ดซุมนี้เราเอาไข่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
มีการปล่อยออกไปเป็นเนื้อบ่ครับคุณครูครับ
ระยะเวลาเขาอยู่ประมาณ2 ปี
2 ปี
2 ปีสิเริ่มไข่ลดลงแล้วค่ะสิเริ่มบ่ค่อยไข่ถึงตอนนั้นเราก็ขายเป็นตัวขายออกเป็นตัวตัวละประมาณ50
ครับผม อ๋อ ครับผม อ๋อ
บาทจั่งซี้นะคือก็ขายเหมา
อ๋อ
ยกไปเลย
ครับผมครับผมบัดนั้นเราก็ลงใหม่เราก็ไปเอาตัวน้อยมันมาใหม่
ค่ะ ก็เอาตัวพร้อมไข่เลยค่ะมานี่ก็ไข่เลย
อ๋อตัวพร้อมไข่มันจะมีหม้องที่เพิ่นนั่นต่างหากอีก
บ่ได้เลี้ยงตัวน้อย แม่นค่ะมีหม้องให้เพิ่นพอมาฮอดเราก็คือไข่แล้วก็ได้ผลกำไรเลยนะค่ะก็คือเลี้ยงโตเขาได้
ครับผม อ๋อครับผม สรุปแล้วก็คือเราเลี้ยงคือตัวเอาไข่เลยเราบ่ได้เลี้ยงเอาโตเลี้ยงเอาโตนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแต่ครับผม
แม่นค่ะ ค่ะถ้ามันรู้สึกว่าเราเบิ่งแล้วผลกำไรที่ได้มันเสมอตัวกับค่าอาหารเราก็
ครับผม
เริ่มปรับเปลี่ยน
อ๋อครับผมโอ้สุดยอดมากๆครับผม
เป็ดชุดนั้นออกค่ะแล้วเราก็ลงใหม่
คือที่เลี้ยงอ่ะคือน้ำต้องพร้อม
ครับผม
น้ำต้องพร้อมน้ำบ่ขาดเพราะเขาอยู่กับน้ำ
ครับ
กับกรณีหนึ่งคือพื้นบ่ให้แฉะ
ครับผม
คันไข่ออกมามันสิเลอะ
อ๋อ ครับผม
ต้องพื้นแห้งเพราะว่าระบบจังซี่คือจึงน้ำไหลไปได้
ครับผม
เขากินแล้วเขาเห็นแล้วก็เหียมันสิลงคลองมันสิไหลออกไปเลย
ครับผม
คือว่าบ่ให้น้ำขัง
ครับ เพราะว่าน้ำมันลงคลองแล้วถึงเวลาเล่นเขาก็จะลงไปเล่นอีก
แม่ บ่เขาบ่เล่นเขาอยู่ที่ตลอดเขาบ่ลงในน้ำเขาบ่ได้อยู่น้ำ
อ๋อ ครับผม
ครับเขาก็สิกินเขาก็สิวิทย์เขาอาเขาเองน่ะในอ่างในร่างครับ
อ๋อแต่ว่าเขาบ่ได้ลงเล่น
บ่
ครับผม
ก็มีจังนึงมีโฮมใหม่เขาออกไปย่างเล่นเขาไปนอนเขาพักผ่อน
ครับผม
ยามเว้น
อันนี้คือระบบแบบฟาร์มที่ถูกต้องเลยเนาะพ่อ
แม่น แม่นแม่นคืออาหารก็ให้ธรรมดาจังซี่ล่ะครับ
ครับผม
เทคาบเดียว
ครับ อ๋อ ครั้งเดียว
เทเช้าเทเดียวคือว่าเหลือฮอดมื้อแลงเลย
ครับผม
เขากินฮอดเขาเหลือเขากินอิ่มคือเขากินอิ่มเขาไข่เยอะ
ครับผม
ไข่คือที่ไข่ครบแม่น
กินอิ่มไข่เยอะ ครับผม
ถ้าอาหารหน่อยอาหารบ่พอคือเขาก็สิไข่ชะงัก
ครับผม ครับผม
อาหารเขากินเขาเหลือจังซี่
ครับ
เหลือเลยเขายามมื้อแลงเขากินของยามมื้อแลงของ6 โมงเบิด
อ๋อ
พอเปิดพอไฟติดปั๊บพอไฟตั้งอัตโนมัติไว้ไฟติดปั๊บเขาสิเข้านี่เบิดเลย
ครับ ครับผม
อยู่ไฟเบิด
อ๋อ จะมีปิดหรือว่าเปิดครับพ่อ
เปิดมาไฟอัตโนมัติ6 โมง 5 โมงครึ่งเห็นไฟติดแล้ว
อ๋อ เขาก็จะเข้าไปอยู่หั้น
อยู่หั่น
อ๋อครับผม
ประมาณ 6 โมงครึ่ง 7 โมงไฟมัน
ครับผม
ดับ
ครับผม
ครับแต่ว่าเก็บตอนนี้เก็บ2,500
สำ
13 ถัง
ครับ
ถังนี้อยู่ประมาณ4 แผงกว่า
ครับผม
ถังเขียวครับนี่
อื ม
13 ถัง
ครับผม นี่คือเก็บไข่
เก็บใส่ถัง
ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับ แต่ว่าถามว่าผู้มีทุนน้อยเราก็เริ่มต้นน้อยๆเบิ่งก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ค่อยๆเฮ็ดไปก่อน
โอ้ทุนหน่อยก็ลงจาก1,200หรือ 1,100
ครับผม พันนี่หมายถึงพันโตเนาะ
1,000 โต
ครับผม
ครับ
เพราะว่าคันน้อยกว่านั้นมันก็เห็นผลช้าเนาะ
แม่น
ครับผมก็ลองเบิ่งมันก็ต้องมักนำล่ะครับพี่น้อง
มันก็เลี้ยงสำหรับครอบครัว 2,500 2,500นี่คือครอบครัวพอดี
ครับผม แม่นครับ ครับผม ครับผม
บ่ได้หนักบากบ่แรงพอดีพอดี
ครับผมครับผม อันนี้คือพอดีเลย แต่ว่าน้ำนี่คือเอาไว้ให้เขากินบ่ได้ว่าให้เขาเล่น
แม่ น้ำมีครับพูดครับองค์อยู่นั่น
ครับผม
น้ำนั่นระบายไหลเปิดไว้ตลอด
ครับผม
เขาจะมีลูกร้อยน้ำเต็มเขาก็
อ๋อ
ทั้งพี่อีกหาองค์
ครับผมครับผม
ทั้งนอกนี่หาองค์แดดอ่อนก็ไปเล่นอยู่ห่มไปแล้ว
ครับผม พ่อถ้าสมมุติว่ามีผู้อยากมาศึกษาดูงานนี่มาได้บ่ครับ
ได้
เรามาจั่งใดเนาะอยู่ไสครับฟาร์มเรา
ความอยู่บ้านไอ้บุญนาค
บ้านบุญนาค
เขาอำเภอโคกโพไซมา
ครับผม บ้านบุญนาค ตำบล
ตำบลโพไซ
โพชัย อำเภอโคกโพชัย
แม่นครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับผม
ครับผม
ถ้ามาทางมันจายฮอดแยกโพชัยเลี้ยวซ้ายมาเด้อพี่น้อง
แม่น
ประมาณ 7-8 กิโลนี่ล่ะครับ
ครับ
ข้างหน้าสิเป็นปูนาอาเธอร์ฟาร์มนะครับผมแล้วก็
ปลาไม่ซัก
ครับผมเข้ามาก็พ่อชื่อหยังก็
พอวิเชียรครับ
พ่อวิเชียรนะครับผมที่เป็นพ่อที่เป็นเจ้าของฟาร์มเป็นผู้เลี้ยงเลยก
ครับ ครับ
็เข้ามาได้เนาะพ่อ
ครับครับ
เข้ามาศึกษาดูงานได้เบอร์โทรมีบ่ครับ
นี่
ใส่ไว้จักหน่อยนะพ่อ
081
081
429
429
3704
3704อ่ะมื้อนี้ก็มี
ครับผม
โชคดีมีเขามาเบิ่งปูนาแล้วก็เขามาเบิ่งฟาร์มเป็ดพร้อม
ครับ
กับอีกทางเลือกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อยุคนี้ผู้ใดเนี่ยผมก็บอกเลยว่าอย่าเฮ็ดอย่างเดียวครับพี่น้องเฮ็ดหลายๆอย่างเบิ่งตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อวิเชียรนะครับ ให้เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม ผมก็สินำไปเบิ่งเอาไปเปิดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ สำหรับผู้ที่ท้อแท้อยู่ก็ เอาไปเบิ่งได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็อยากเข้ามาศึกษาอยู่นี่ก็มาได้
ครับ
เอาขอบคุณครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับ
ผม